ญี่ปุ่น ทำนาอย่างไรให้ขายข้าวได้ 100 บาทต่อกิโลกรัม เราคงจะเคยได้ยินนะคะว่าชาวนาญี่ปุ่นนั้นมีฐานะร่ำรวย และถูกยกมาเปรียบเทียบกับชาวนาไทยอยู่บ่อยๆ โดยกรรมวิธีการผลิตที่ดูพิถีพิถัน และการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเพาะปลูก สะท้อนไปที่ราคาข้าวในท้องตลาด ที่ข้าวญี่ปุ่นนั้นจะมีราคาสูงกว่าราคาข้าวทั่วไป แต่รู้หรือไม่คะว่าชาวนาจำนวนมากในประเทศญี่ปุ่นนั้นทำนากันเป็นอาชีพเสริม และไม่ได้ร่ำรวยจากการทำนา แต่รายได้หลักๆนั้นมาจากการประกอบอาชีพอื่นๆ เช่น พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรม หรือพนักงานออฟฟิศ และทำการค้าขาย แล้วอะไรที่ทำให้คนญี่ปุ่นสามารถทำนาเป็นอาชีพเสริมได้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่ Website vietjetair.com ประเทศญี่ปุ่นนั้นนะคะมีการทำนามายาวนานกว่า 3,000 ปีมาแล้วค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นจากทางตอนเหนือของเกาะคิวชู และคาดว่าได้รับการถ่ายทอดกรรมวิธีการเพาะปลูกข้าวมาจากประเทศจีน ผ่านทางคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งแต่เดิมอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวญี่ปุ่น คืออาหารที่หาได้จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการจับปลา ล่าสัตว์ และผลไม้ป่า ในเวลาต่อมาข้าวก็ได้กลายเป็นแหล่งอาหารหลักของญี่ปุ่น และพื้นที่ทำนาก็ได้กระจายไปทั่วประเทศ และข้าวก็ยังกลายเป็นภาษีชนิดหนึ่งนะคะ ที่ข้าทาสบริวารในสมัยก่อนเนี่ยต้องเพาะปลูกข้าวแล้วก็นำจ่ายให้กับเจ้านาย หรือชาวนาบางส่วนที่เช่าที่ดินมาทำนานะคะ ก็จะต้องแบ่งผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้บางส่วน จ่ายเป็นค่าเช่าที่ดินให้กับเจ้าของที่ดินอีกด้วยค่ะ ภายหลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาบริหารจัดการประเทศญี่ปุ่น และวางโครงสร้างการบริหารประเทศใหม่ แต่ผลกระทบจากสงครามก็ได้ทำให้ประเทศญี่ปุ่นนั้นได้รับความเสียหายอย่างมาก โดยเฉพาะปัญหาความอดอยากที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วประเทศ เนื่องจากระบบศักดินาที่มีมาแต่โบราณทำให้ความมั่งคั่งกระจุกตัวอยู่ที่ชนชั้นนำและคนส่วนน้อย โดยเฉพาะการถือครองที่ดินที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นนายทุนและพ่อค้ารายใหญ่ ชาวนาจำนวนมากจึงต้องเช่าที่ดินและจ่ายค่าเช่าเป็นผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรและความมั่งคั่งของประเทศ ถูกครอบครองโดยคนส่วนน้อยที่มีฐานะร่ำรวย ต่อมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบลง ประเทศญี่ปุ่นมีการปฏิรูปที่ดิน เพื่อแก้ปัญหาความอดอยากของประชาชน รวมทั้งมีการบังคับให้เหล่านายทุนและเจ้าของที่ดินรายใหญ่ ขายที่ดินที่ถือครองเกินกว่าที่รัฐบาลกำหนด คืนให้กับส่วนกลาง จากนั้นนะคะรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้นำที่ดินส่วนนั้นเนี่ยมาแบ่งขายให้กับเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินรวมแล้วกว่า 5 ล้านรายคิดเป็นพื้นที่กว่า 11 ล้านไร่แถมยังตั้งราคาขายคงที่แล้วก็ไม่มีการคิดดอกเบี้ยนะคะเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นสามารถผ่อนจ่ายได้ตามฤดูการเก็บเกี่ยว และด้วยผลกระทบจากสงครามก็ได้ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงในญี่ปุ่นเงินเยนนั้นอ่อนค่าลงมากในขณะที่หนี้สินของชาวนาที่ซื้อที่ดินจากรัฐบาลนั้นยังเท่าเดิมเพราะเป็นราคาขายแบบคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง สถานการณ์นี้นะคะทำให้ไม่นานนักค่ะเกษตรกรชาวญี่ปุ่นนั้นสามารถใช้หนี้และไถ่ถอนที่ดินให้กลายมาเป็นของตัวเองได้ภายในระยะเวลาแค่เพียง 2-3 ปีเท่านั้นซึ่งผลจากการปฏิรูปและการควบคุมการครอบครองที่ดินนี้เองนะคะที่ทำให้ชาวนาในประเทศญี่ปุ่นนั้นสามารถครอบครองที่ดินในการทำกินเนี่ยได้แต่ละผืนไม่ใหญ่มากนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถครอบครองได้ประมาณ1เฮกตาร์หรือถ้าคิดเป็นจำนวนไร่ก็อยู่ที่ประมาณ 6.25 ไร่ค่ะก็เลยทำให้ชาวนาในประเทศญี่ปุ่นนั้นเนี่ยนะคะมีพื้นที่ทำกินที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็เพียงพอแล้วก็คุ้มค่าที่จะทำนาต่อไปดังนั้นนะคะในมุมของคนญี่ปุ่นในเวลานั้นเองก็เลยต้องหาทางค่ะและด้วยข้อจำกัดของพื้นที่นี้เองนะคะที่ทำให้เกษตรกรชาวญี่ปุ่นนั้นต้องมาโฟกัสหรือว่ามุ่งเน้นที่การพัฒนาพันธุ์ข้าวแล้วก็กรรมวิธีการปลูกเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ได้เพิ่มขึ้นจึงมีการพัฒนาเครื่องจักรที่มีขนาดเล็กสอดคล้องกับขนาดแปลงเพาะปลูกยกตัวอย่างอย่างเช่นรถดำนาที่มีขนาดใหญ่กว่าเครื่องตัดหญ้าเพียงเล็กน้อยหรือแม้แต่รถเกี่ยวข้าวที่มีขนาดเท่ากับรถยนต์คันหนึ่งซึ่งเครื่องจักรเหล่านี้ก็มีราคาที่จับต้องได้ทำให้เกษตรกรนั้นสามารถครอบครองเครื่องทุ่นแรงเหล่านี้ได้อีกประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของราคาข้าวในประเทศญี่ปุ่นที่มีราคาสูงเนื่องจากข้าวนั้นถูกกำหนดให้เป็นแหล่งอาหารหลักของประเทศความมั่นคงทางด้านอาหารจึงถือเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลมาตั้งแต่อดีตโดยหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2นั้นนะคะรัฐบาลก็จะเป็นผู้รับซื้อผลผลิตข้าวจากเกษตรกรทั้งหมดและขายต่อให้กับผู้ค้าปลีกหรือโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งรัฐบาลนั้นก็จะเปรียบเสมือนพ่อค้าคนกลางเพื่อควบคุมระดับราคาข้าวในตลาด ต่อมานะคะเมื่อปัญหาความอดอยากนั้นคลี่คลายลงค่ะแต่รัฐบาลนั้นก็ยังอยากที่จะคงปริมาณการผลิตข้าวไว้นะคะเพื่อที่จะเก็บเข้ามาในคลังของทางรัฐบาลเองก็เลยมีการอุดหนุนราคาข้าวนะคะเพื่อที่จะจูงใจให้เกษตรกรนั้นปลูกข้าวและนำมาขายให้กับรัฐบาลเพื่อที่จะเก็บเข้าคลังสินค้าต่อไป นอกจากนี้ยังมีการตั้งกำแพงภาษีนำเข้าข้าวที่สูงถึง 777% เพื่อป้องกันไม่ให้ราคาข้าวในประเทศนั้นตกต่ำและถึงแม้ว่าผลผลิตที่ได้ในปัจจุบันจะมีปริมาณเกินความต้องการสวนทางกับความนิยมในการบริโภคข้าวของชาวญี่ปุ่นที่ปรับตัวลดลงจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เปลี่ยนไปรัฐบาลก็ยังได้มีการจ่ายเงินชดเชยให้กับชาวนาที่งดปลูกข้าวและเปลี่ยนไปปลูกพืชผลอย่างอื่นแทน ถึงตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าชาวนาในประเทศญี่ปุ่นนั้นได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากรัฐบาลมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นเพราะว่ามีการรวมตัวกันนะคะในรูปแบบของสหกรณ์ชาวนาหรือที่เรียกกันว่า Japanese Agricultural Cooperative นะคะซึ่งเรียกกันสั้นๆว่า JA สหกรณ์ชาวนาแห่งนี้นั้นนะคะมีสมาชิกรวมกันกว่า 5 ล้านราย ซึ่งก็เป็นการรวมกลุ่มกันนะคะที่ทำให้มีอำนาจการต่อรองต่อรัฐบาลญี่ปุ่นมากทีเดียว โดย JA นั้นนะคะถือว่าเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคการเมืองอย่าง LDP มาตั้งแต่ปี 1955 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นฐานเสียงที่ชี้เป็นชี้ตายให้กับฝั่งการเมืองได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่แปลกใจที่เราจะเห็นข้าวนั้นถือว่าเป็นสินค้าการเมืองที่ได้รับการปกป้องอย่างดีมาโดยตลอด ซึ่งนอกจากเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ร่วมกันแล้วนะคะ เครือข่ายสหกรณ์ของ JA นั้นก็ได้มีการกระจายตัวไปในระดับเทศบาล และก็ในระดับจังหวัดทั่วประเทศญี่ปุ่น มีธนาคารเครดิตยูเนียน และมีธุรกิจประกันเป็นของตัวเอง แม้ว่าสหกรณ์ชาวนานั้นจะดูเป็นโครงสร้างที่สร้างความมั่นคงให้กับชาวนาญี่ปุ่นได้นะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าอีกปัจจัยสำคัญอย่างการแปรรูป แล้วก็การต่อยอดผลิตภัณฑ์นั้น ช่วยค้ำยันราคาข้าวของญี่ปุ่นมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นมิริน แป้งขนมโมจิ หรืออาหารญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคย ที่ไม่ว่าที่ตั้งของร้านอาหารเหล่านั้นจะอยู่ที่ใดในโลก ก็ต้องใช้ข้าวสายพันธุ์ของญี่ปุ่นเท่านั้น เพราะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และอยู่คู่อาหารญี่ปุ่นมายาวนาน โดยเฉพาะเหล้าสาเกที่ใช้วัตถุดิบหลักคือข้าวญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันในญี่ปุ่นมีโรงผลิตเหล้าสาเกจำนวนมากถึง 1,200 แห่ง ซึ่งคาดว่าถูกวางจำหน่ายมากกว่า 10,000 แบรนด์กันเลยทีเดียว จากการสนับสนุนของภาครัฐ รวมไปถึงการบริโภคและต่อยอดผลิตภัณฑ์ทำให้ราคาข้าวสารในประเทศญี่ปุ่น มีราคาตั้งแต่ 300 ถึง 400 เยน คิดเป็นประมาณ 80 ถึง 105 บาทต่อกิโลกรัมกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแม้ราคาข้าวจะสูง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าชาวนาทุกคนจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเสมอไป สำหรับชาวนาที่มีพื้นที่เพาะปลูกเพียงไม่กี่ไร่นั้น พบว่าได้กำไรจากการทำนาเพียงน้อยนิด บางส่วนทำแล้วยังขาดทุนด้วยซ้ำ เนื่องจากมีต้นทุนในการผลิตสูง จะเหลือก็เพียงผู้ที่สามารถครอบครองแปลงนาขนาดใหญ่ได้ หรือว่ามีการรวมตัวกันของกลุ่มชาวนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ที่จะสามารถทำกำไรแล้วก็ร่ำรวยจากการทำนาในประเทศญี่ปุ่นได้ เพราะว่าอาศัยการประหยัดต่อขนาด หรือว่าการมี economy of scale ที่สามารถทำให้ซื้อเครื่องจักรลงทุนเครื่องจักรได้ใหญ่ขึ้น บวกกับเงินอุดหนุนที่ภาครัฐนั้นจ่ายให้นะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะคือผู้ประกอบการที่สามารถต่อยอดจากข้าวไปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น จึงสามารถเพิ่มผลกำไรได้มากกว่าการขายข้าวเปลือกเพียงอย่างเดียว และสิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งนะคะก็คือในปัจจุบันชาวนาญี่ปุ่นหลายคนนั้นยึดถืออาชีพชาวนาเป็นงานนอกเวลาค่ะเนื่องจากหลังสงครามโลกครั้งที่2จบลงเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นก็เติบโตอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเครื่องจักรและยานยนต์ทำให้ยังมีอีกหลายสาขาอาชีพที่ทำเงินได้มากกว่าการเป็นเกษตรกรชาวนาหลายคนจึงใช้เวลาในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ประกอบอาชีพอื่นหรือเป็นพนักงานเงินเดือนแล้วใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดเป็นเกษตรกรอีกทั้งประเทศญี่ปุ่นเองก็มีฤดูการทำนาเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นทำให้การทำนาแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาไม่มากและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะก็คือการซื้อขายที่ดินทางการเกษตรนั้นจะต้องได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานท้องถิ่นเนื่องจากประเทศญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางอาหารของประเทศจึงต้องควบคุมการไล่ซื้อที่ดินเกษตรกรรมเพื่อเปลี่ยนเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือที่อยู่อาศัย ทำให้ที่ดินเกษตรกรรมในญี่ปุ่นนั้นขายต่อได้ยากชาวนาหลายๆคนในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะได้ที่ดินตรงนี้ติดไม้ติดมือมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะคะก็เลยเอาที่ดินตรงนี้เนี่ยมาปลูกข้าวนะคะใช้สำหรับการบริโภคเองส่วนที่เหลือเนี่ยก็ขายต่อให้กับคนใกล้ชิดหรือไม่ก็แบ่งส่วนที่ดินเนี่ยนะคะให้กับชาวนาคนอื่นมาเช่าช่วงทำต่อซึ่งก็ดีกว่าการปล่อยให้ที่ดินเนี่ยรกร้างอย่างเดียวด้วยเหตุนี้เองนะคะรายได้ของเจ้าของที่ดินเกษตรกรรมส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นเนี่ยจึงไม่ได้มาจากการทำนาแต่มาจากการประกอบอาชีพอื่นๆแล้วก็มีรายได้จากการทำนาเป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นปัจจุบันนั้นนะคะจำนวนเกษตรกรที่ยังคงทำเกษตรกรรมในญี่ปุ่นนั้นมีจำนวนลดน้อยลงเรื่อยๆค่ะจากจำนวนกว่า 2.2 ล้านครัวเรือนในปี 2010 เหลือเพียงแค่ 1.7 ล้านครัวเรือนในปี 2020 ส่วนใหญ่อยู่ในวัยชราที่มีอายุเฉลี่ย 65 ปีอีกทั้งยังมีที่ดินทางการเกษตรกว่า 2.5 ล้านไร่ปล่อยทิ้งว่างเอาไว้เมื่อพื้นที่เพาะปลูกลดน้อยลงนะคะทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยต้องเร่งหามาตรการสนับสนุนเพื่อที่จะดึงดูดให้คนรุ่นใหม่นั้นหันมาสนใจการทำเกษตรกรรมมากขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงทางอาหารของชาติให้สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองถึงตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าชาวนาญี่ปุ่นและชาวนาไทยนั้นมีความแตกต่างกันอย่างมากแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้กับบ้านเราได้เหมือนกันอย่างเช่นกรรมวิธีในการเพาะปลูกและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ให้ผลผลิตเป็นข้าวเปลือกต่อไร่สูงหรือการบริหารเครือข่ายสหกรณ์ที่เข้มแข็งและมีอำนาจต่อรองเพื่อรักษาผลประโยชน์ร่วมกันรวมไปถึงการต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่สร้างผลกำไรเพิ่มขึ้นได้หลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับการขายข้าวเปลือกแบบธรรมดาทั่วไป ก็ไม่แน่นะคะว่าหากเราสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาไทยขึ้นมาได้ เราอาจจะได้เห็นการทำนาในประเทศไทย ไม่ใช่แค่เพียงการทำนาเพื่อใช้หนี้หรือว่าประคับประคองชีวิตเท่านั้น แต่เป็นการทำนาเพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงเวลาที่มีเวลาว่างนะคะ หรือเพื่อต่อยอดสินค้าท้องถิ่นที่ทำมาจากข้าวพันธุ์ไทย จนกลายเป็นเมนูเครื่องดื่มและขนมที่สามารถนำไปวางขายในตลาดโลก เหมือนกับเหล้าสาเกหรือขนมโมจิที่ญี่ปุ่นนั้นทำสำเร็จมาแล้วนั่นเองค่ะ สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่ Website vietjetair.com
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย